สวัสดีครับ พบกับ Cat PS4 มาต่อกันอีก part หนึ่ง คิดว่า part เดียวจะจบ แต่ว่า ยังเหลือรถอีกคันหนึ่งนะครับ ยังไม่จบก็มาต่อกันเลย เดินดูให้รอบคันก่อนสำหรับคันนี้ ดูแข็งแรงบุกบึนดี พร้อมลุย ปีนขึ้นไปดูข้างบนไม่ได้คงจะสูงเกินลองขึ้นตรงนี้ดู ไม่เข้าเราจะปีนขึ้นไป อ๋อขึ้นไม่ได้นะครับขึ้นไม่ได้ต้องเอารถมาต่อ เอารถมาต่อแล้วขึ้นได้ ข้างบนก็มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ ก็ เป็นอันว่าเสร็จภารกิจอีกคันหนึ่งก็ยังเหลืออีกหนึ่งคัน เราไปซื้อกันเลย มาแชลนะครับคันละ 500,000 500,000 เหรียญโอ้เลือก ธงของประเทศต่างๆได้ เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับเรือยอชต์ก็เป็นสกอตแลนด์ ซื้อเลย รอสักหน่อย ลองขับคันนี้ขึ้นเขาดูระหว่างรอนะครับ ก็คงไม่รอดนะแต่ว่าจะอยากจะลอง โอ้แรงดีใช้ได้นะครับขึ้นมาได้ มันขึ้นอีกสักหน่อย อ๋อตรงนี้มันคงจะสูงเกิน ปรับเป็น first person และดูสมจริงมากดูสมจริงดีขึ้นตรงนี้ดูน่าจะรอดครับ โอ้พอไปได้รถพอมีแรงเหมือนกัน พลิกแล้วครับรถพลิกแล้วโอ้ โทษทีครับ เป็นการลองความสมบุกสมบันของรถว่า จะแข็งแรงทนทานไหม โทษทีครับก็อย่าไปลองมากนะครับมัน ชนรถคนอื่นจะไม่ดี โอ้ก็ขึ้นมาได้ขึ้นเขาได้ไต่มาเรื่อยๆ อ้าวมาแล้วเรียกมาเลยนะครับ อ๋อก่อนเรียกเราต้อง จัดการคันนี้ก่อน3 2 1 โอเคนะครับเอาไหลลงไปแล้วเรียกรถ คันใหม่มาได้เลย Marshall
Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management. How can I help?
อยู่ตรงไหนเอ่ย Marshall อยู่ตรงนี้เองครับ Marshall สกอตแลนด์
Great. So it's available for pickup at our nearest location, sir.
อ้าว มาสักไกล จะไปยังไงล่ะทีนี้ ก็ต้อง ทำเวลาหน่อยนะครับต้องวิ่ง วิ่งไปที่ถนนก่อน เห็นถนนอยู่ข้างล่างแล้ว กระโดดไปเลย ถลายไปเลย เป็นไร ต้องมีความอดทน แล้วเราก็ขอยืมรถ ชาวบ้านไปก่อนนะครับโอ้โหชนแรงมากคันนั้น เขาคงไม่ได้ตั้งใจเอาเขาจะหนีด้วย ขอยืมก่อน จะทำประมาณ2 ไมล์นะครับ รีบไปเลยทำเวลาหน่อย แต่รถ ค่อนข้างจะ ทำความเร็วไม่ได้มาก ตัดทางตรงไปเลย เอ๊ะ เอาไปทางนี้แล้วครับ พยายามไปทางก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะเสียเวลา บีบแตรก็ไม่หลบกันเลย ไม่ใช่นะครับเรามาผิดทางแล้วโอเคเข้าใจ เรียกฮอมาดีกว่า ไปสับสนกับที่มาร์กไว้ข้างก่อน โทษทีผมรีบ นี่แหละครับพอรีบก็เกิดอุบัติเหตุแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้น ทำอะไรอย่ารีบร้อน
Merryweather, because security is a private matter, what can I do for you? I will direct one of our pilots to your current location.
เรียกฮ อมาแล้วก็เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ฮอมาแล้ว เราไปจอดดักรถสักหน่อยดีกว่าเดี๋ยวฮอจะไม่มีที่ลง โอเคดักตรงนี้แหละ
Please clear the LZ.
เอา จะขับชนฮอทำไม ไปเลยครับไปเลย ไปเลยอ๋อต้องมาร์กจุดให้เขาก่อน ก็ จุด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  อยู่ตรงไหน เอ๊ะ เมื่อกี้มันอยู่ใกล้ๆ อ๋อ ไปทางทิศเหนือ ทิศเหนือ ทิศเหนือ นี่ครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกเรา โอเค มาร์กจุดแล้ว go
Roger. Can you believe they let me fly a customer on my first day?
ไม่ต้องมาคุยกับผม ขับไป เดี๋ยวจะเสียสมาธิ ก็
I wanted to be a stuntman, but I failed the exam.
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
Remember to strap on your parachute.
ถ้าจะเล่นด้วยกันก็มาได้ ชวนไปทำภารกิจอะไรก็ ชวนได้นะครับ ยินดี
The best thing about this job? That old drug test.
หวังว่า part นี้คงจะทัน คงจะจบนะครับ part นี้ เดี๋ยวเราจะกระโดดร่มลงไปเลย
Man, I was so drunk last night. <laughs> I'm still kind of tipsy. Almost there.
พร้อมแล้วกระโดด เลย
I hope you enjoyed the ride.
ปุ๊บ โอเค คงจะลงด้วยความปลอดภัย ปุ๊บ โอ้ ชนเสานิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ เห็นแล้ว โอ้ สวยงามมาก ดูก่อน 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 ว้าว บิ๊กฟุตนะครับ เป็นของเลือกเป็นธงของสกอตแลนด์ สวยสวยสวย ชอบเลยครับ ขึ้นไม่ได้อีกเหมือนเดิมเพราะมันสูง ขึ้นไม่ได้นะครับ เข้าไปเลย ขับเลย ก็สำหรับ part นี้ ถ้าหากว่าก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ ถ้า ยังไงก็ ฝาก ติชมกันได้นะครับติชมกันได้จะให้ปรับปรุงตรงไหน จะให้ไปทำภารกิจอะไร ก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ สำหรับคาร์นี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนแล้ว เดี๋ยวผมจะ ขับรถคันนี้ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่าภารกิจเราเสร็จสิ้นแล้วสำหรับ part นี้ ก็เหลือแต่ขั้น ลองขับดูเท่านั้น โอ้ชอบเลยนะครับชอบมากสำหรับ Bigfoot ถือว่า เป็นการปลดปล่อย ความมันในอารมณ์จะไป ขับไปบริเวณไหนมันก็ไปได้สะดวกเพราะว่ามีอุปสรรคขวางไม่มากไม่เหมือนรถ คันเล็กๆ แน่นอนก็ต้องขับมาชมวิว ที่ยอดเขานะครับ วิวของเมืองลอสซานโตส ดูภายในก็ สวย ก็มันไม่มีอะไรตกแต่งมากเพราะว่ามันจะเน้นเป็นรถ สมบูรณ์สมบันออฟโรด เอาไว้วันหลังจะขับพาไปชมวิวที่ยอดเขาอื่นนะครับ สำหรับ part นี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ